นะพร้อมนะ ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยว ตุ้ง ตามสบายพัก โอเคครับพรุ่งนี้ กี่โมงนะครู8 โมงนะครับ8 โมงเราจะเริ่มฝึกกันช่วงเช้านะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาวุธศึกษา จะได้ถอดประกอบลูกซองนะครับแล้วก็ เราจะมีการซ้อมได้นะครับตั้งแต่ท่ายิงการเล็ง การบริหารกลไกไม่ว่าจะเป็นการโหลดกระสุนการเข้าเซฟ นะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเราจะไปยิงจริงกันเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับคำสั่งของผมค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังเพราะฉะนั้นพวกพี่นะครับวันนี้ขออนุญาตงดดื่ม ถ้าดื่มไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้เมามาผมขออนุญาตไม่ให้เข้าแนวนะครับ ใครมีปัญหาในสุขภาพดูแล้วไม่ไหวอะไรยังไงพรุ่งนี้แจ้งผมด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าเราฝึกเรื่องเกี่ยวกับกลไกการบริหารของปืนแล้วก็ช่วงบ่ายเราจะไปฝึกยิงกันเบื้องต้นปรับพื้นฐาน3นัด นะครับปรับพื้นฐาน3นัด แล้วยิงนะครับแล้วทีนี้เราจะมีการยิงเป้า นะจะได้รู้กลไกกันว่า ถ้าต้องยิงต่อเนื่อง นะยิงต่อเนื่องเนี่ย3นัดเนี่ยพวกเรารับแรงกระแทกไหวไหม ท่าทางต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชัยวัฒน์เงาธรรมชื่อเล่นชื่อเก่งนะครับปัจจุบันอายุ47 ปีเป็นนักกีฬายิงปืน IPSC นะครับหรือยิงปืนรณยุทธ์ เป็นผู้ตัดสิน ระดับนานาชาตินะครับ International Range Officer นะครับของสมาพันธ์กีฬายิงปืนรณยุทธ์นะครับผมสามารถตัดสินได้ทั่วโลกผมเป็นผู้ฝึกสอนตามมาตรฐานการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่ใช่เอาใครขี้ๆมาสอนพวกพี่นะเพราะนั้นพรุ่งนี้เรื่องกฎความปลอดภัยนะครับจำไว้นะกฎความปลอดภัยเอาไปท่อง นิ้วแนวเช็ค พรุ่งนี้ได้รู้กันท่องไว้นะนิ้วห้ามเข้าโกงไก2แนวปืนถ้ายังไม่พร้อมยิงห้ามหันเข้าหาสิ่งมีชีวิตทุกชนิด 3ถือปืนทุกครั้งเช็คปืนตลอดไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ไอ้3คำนี้แต่วันนี้ให้ไปท่องไว้ก่อนนิ้วแนวเช็ค หมดทราบ โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
พรุ่งนี้พร้อมกันที่ไหนคะ สนามนี้หรือว่า
ที่นี่ครับมาที่นี่เลยเช้านี้ก่อนจำกลุ่มตัวเองไว้นะพรุ่งนี้ใครหลงกลุ่ม แบนหนึ่ง
พอเหรอ
น้อยไปไม่ฮะ
พอเหรอคะ
พูดอย่างนี้ พูดเองนะ
รับผิดชอบกันหมดนะครับรับผิดชอบกันหมดนะ
ถามครูฝึกรุ่นหนึ่งได้นะเนี่ยจะมากินรุ่นหนึ่งต่อเนี่ยคือเนี่ย
ได้เลยได้เลย
พรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้นะย้ำนะครับใครที่ งดได้งดเพราะว่าพรุ่งนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงปืนลั่นขึ้นมาขอโทษกันไม่ได้ โอเคไหมครับ เพราะนั้นวันนี้ใครรู้ว่าดื่มคุมตัวเองให้ได้แล้วก็พรุ่งนี้ในทีม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นหัวหน้าชุดย่อย ดูแลลูกน้องด้วยนะครับ โอเคไหมครับทั้งหมดครับ โอเค